สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรี เราจะไปกันที่
ณ
ณนนท์ลานกางเต็นท์นะคะ
นนท์ ใช
เออ่เราก็ลืมบอกชื่อไปเนาะ
ใช่
โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะว่าเราจะได้กางตรงไหน
เดี๋ยว
ไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์นะคะ รถแบบว่าทะลุออกมาถึงตรงนี้เลย
เก้านี้ป่ะนี้ป่ะติดต่อสอบถามด้านนี้
รถแน่นมาก
ไปวัดดวงกันดูคนเยอะมาก
ใช่
ก็คือแต่เราจะเข็นรถ
เข็นรถเราไปก่อน
เข็นรถล่องหาไปเรื่อยๆ
ลองหาไปเรื่อย เมื่อกี้พี่เขาแบบ
อืม
โอ้ยมันไม่มีที่ลงแล้ว
เขาบอกเอาริมน้ำเปล่าแต่แต่คือพูดแบบคือไม่มีจะพูดทำไมใช่ไหม
ถึงแล้วไม่มี พูดเหมือนมี
เออ
สรุปไม่มี
ดีนะคนดูแลอารมณ์ดี
อืม ไปเสี่ยงดวงกันหน่อย ใส่เสื้อก่อนร้อนจริงๆนะเออนะเดินไป
ตรงไหนดีวะตัวเอง
ไปทางไหนอะ
อันนี้ก็ได้แต่มันร้อนอ่ะ
อ่ะเดินไปก่อน ค่อนข้างจะเต็มหมดแล้ว
ตรงนี้แหละ
เอาชอบอันไหนมากกว่า
ก็พยายาม
นี่ อันนี้เราอยู่ข้างบน เป็นเหมือนบ้านต้นไม้ มีโซฟาให้นั่งเล่นชมวิว เห็นลานกางเต็นท์ด้วย ต้อง <laughs> ไปเลย นู่นเต็นท์ เต็นท์เราไม่รู้เห็นหรือเปล่า อันนี้ก็คือทางเข้าลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ก็นี่เลยที่เราเห็นตรงนี้ ต้องดูมุมสูงเนาะ นี่ทางเข้าแล้วก็ตรงนี้เลย ขาวๆฝั่งนู้นจะเป็น อ่า เต็นท์ติดแอร์ ตรงนู้นนะคะ เป็นเต็นท์ติดแอร์ ริมนู้นเลย มีห้องน้ำส่วนตัว จะมีลุเอ่อนู่นตรงนู้นอีกอันนึงข้างใน แต่ตรงนู้นจะไม่ค่อยมีหญ้า แถวนี้จะหญ้าสวยหน่อย แล้วก็ถ้าใครมาเร็วจะได้ริมน้ำ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ลานจอดรถนะคะ ตรงนี้เลย แล้วเขาก็จะมี รถเข็นให้ยืมด้วย ตรงนี้ ที่จอดรถก็เยอะอยู่นะ นู่น นี่ที่จอดรถ นู้นก็ทางเข้า ห้องน้ำก็นี่เลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวยังไงจะพาไปดูอีกทีนึงนะคะ เราจะพาเข้าไปดูห้องน้ำ กัน ฝั่งนู้นจะเป็นของผู้ชาย เราพาไปดูฝั่งผู้หญิง น่ารัก นี่เลย อันนี้ห้องน้ำผู้หญิง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น น่าจะเหมือนกันทุกห้องเนาะ นี่ก็เป็นโถ ประมาณนี้ห้องน้ำ มีสนามเด็กเล่นด้วยสำหรับเด็กๆ
กระเป๋าโพอยู่ไหน
นี่เต็นท์ของเราเองกางเสร็จแล้ว เต็นท์ของเราช่างรกจริงๆ
ต้องเคลียร์ก่อน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปจัดเต็นท์กันก่อน ตอนนี้รกมากจ้า <laughs> เย้ย โอ้โห อุตส่าห์มุมสวย ฝนตกอีกแล้ว เราไปที่ไหนฝนก็ตก
ตอนนี้ตกทุกวันครับมาสองวัน ตอนนี้สองวันแล้วนะตกสองวันเลยนะมาตรงเวลาด้วย
ใช่ เมื่อวานก็ตก วันนี้ก็ตก
ใช่ดีวันนี้ตั้งเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว
ค่อยดีหน่อย
วันนี้อะไรอะไรนะตั้งแบบฐานใหญ่หน่อย
ใช่
อีกสองวัน
ช่วย <laughs> เหรอเป็นไง สบายไหมวันนี้
ดี ฝนตกแต่ดีที่ลมไม่แรง ใช่แล้วแล้วกางเต็นท์ใหญ่ด้วยแหละ
กางเต็นท์ใหญ่ก็เลยดีหน่อย แต่วันนี้ เขาบอกว่าตรงที่เราก็แอ่งนะ แต่ว่าข้างหลัง คงไม่แอ่งเท่าไหร่หรอก นะ
แม่เขาบอกตรงนี้แหละสูงดี
<laughs> เออ เดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งชมบรรยากาศเสียงฟังเสียงฝนตกไปก่อน นะ กางเต็นท์จนหัวฟูเลย
กินสไปซ์จนจนเมาเมาแล้วเนี่ย
กินสไปซ์หมดขวด
เหนื่อยจัด <laughs> เบาหวานถามหาเปล่า
โอเค
คุณแก้ว
มากินข้าวกันเถอะ วันนี้เรามีเมนู คงดูไม่ออกเนาะ
ไม่ออก
<laughs> ต้มยำปลาคัง
คือวันนี้มันทำอะไรไม่ได้อะ
อันนี้เราซื้อมา
มี อ่าไก่จ้อกับต้มยำปลาคังแต่สีมันดูแปลกๆเผ็ดมาก
สีแบบนี้จะเผ็ดมากเลยอะไม่รู้ว่าทำไม เผ็ดแบบเผ็ดร้อนอะ
วันนี้ วันนี้เมนูของเราก็คืออุ่นอย่างเดียวครับ
<laughs> นี่ไงเราหุงข้าว
ใช่ หุงข้าวก่อนอุ่นกับข้าวเพราะวันนี้ยังออกไปทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ ฝนยังไม่หยุดตกเลยอะ
ฝนยังไม่หยุดเลยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพลอยๆครับ
ใช่
นี่ก็สองทุ่มครึ่งแล้วเนาะตกตั้งแต่ยังไม่ หกโมงกว่าๆป่ะ
อืม ใช่
ตกตั้งแต่หกโมงอ่ะ
นี่สองจะสามทุ่มแล้วอะ
ใช่จะสามทุ่มแล้วหยุดไปแล้วรอบนึงหยุดสักยี่สิบนาทีแล้วก็ตกใหม่
อ่าแล้วก็มาใหม่อะปล่อยๆ
ใช่
วันนี้น่าจะนอนสบาย
ใช่วันนี้ก็กินง่ายๆ
<laughs>
เดี๋ยวนอนแล้วเดี๋ยวยังไงไม่เป็นไรให้มันตกจะตกได้ทั้งวันไหม อยู่สามวันสองคืนนะมันต้องหยุดให้เล่นบ้างแหละ
อืม หยุด เดี๋ยวก็หยุด
ใช่พรุ่งนี้ก็แดดแรงเหมือนเดิม
ไปกินข้าวกัน
อืม โอเคงั้นวันนี้กินข้าวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มกันใหม่
มาเดินเรามาเดินดูลานเนอะลานเขาใหญ่ก็สวยดีอ่ะสวยมากแม้ว่าคนจะเยอะก็ตามนะ
<laughs> ใช่ อืม ใช่วันนี้คนเยอะ
ใช่แต่ต้องยังว่าโอเคอ่ะถึงคนเยอะก็ยังเออ
แต่ก็ยังสวยอยู่
ก็ยังสวยอยู่ โอเคครับ
โอเคไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อืมทำไมอ่ะ เราอยู่ใกล้อะไรนะสนามเด็กเล่น เครื่องเล่น คืนดิตอนนี้ก็กี่โมงแล้วแก้ว
ตอนนี้เหรอ
จะเที่ยงครับ
อุตส่าห์ทำข้าวไว้กินตอนเช้า
ใช่อุตส่าห์ทำข้าวเสร็จแต่เช้า
อืดมาแล้ว
เอออาบน้ำอาบน้ำเสร็จไหนมีอะไรข้าวต้ม ว้าว
น้ำหายหมดแล้วจ้า
วันนี้โล่งแล้วเนาะ
วันนี้คนออกเยอะละ
ใช่น่าจะเป็นวันหยุด วันที่สามพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งเขาคงกลับไปพักผ่อนกันแหละหรือว่าเขามากันสองวันละ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ โล่งกว่าเมื่อวานเยอะ แต่เต็นท์เราก็ยังคงอยู่กลางแดดเรียบร้อย เลยย้ายมานั่งใต้ร่มไม้ครับมากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปเที่ยวกันดีกว่า บ่ายๆจะได้กลับมาเล่นน้ำ
ใช่
โอเค
กินข้าวกันค่ะ
แดดดี
ดีมาก
ไปเดินเล่นซื้อน้ำกินดีกว่า
ตอนนี้ประมาณสามสิบเก้าองศา
เฉพาะในเต็นท์มันอบอ้าว
อ๋อเหรอ
แต่ถ้ากลางแดดก็มีโอกาสนั้นแหละแต่ต้นไม้เขาก็เยอะนะ
เยอะ
แต่เราขี้เกียจย้ายแล้ว
แต่เราน่าจะใหญ่เกินไป
ลงหลักปักฐานไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับลานก็ประมาณนี้
วันนี้จะมองออกหน่อยเนาะ
ฮะ
เมื่อวานเต็นท์เยอะเลยมองไม่ค่อยออก
ใช่นี่ครับใหญ่นะ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะนะ
ก็ใหญ่
ยิ่งด้านนู้นน่ะร่มเลยริมน้ำก็กว้างนะคือริมน้ำเป็นแนวยาวเลยเนาะ
ใช่
งั้นเราไปเดินดูลานกันดีกว่า แดดร้อนๆชิว
ไม่ค่อยชิวเลย
ๆเออ เนี่ยใหญ่นะเมื่อวานแน่นเลย
เมื่อวานแน่นจนดูเล็กเลยนะ
ก็ดูดิริมน้ำบรรยากาศดีนะขนาดเราเห็นน้ำแค่แบบปลายๆ ยังรู้สึกว่าบรรยากาศดีเลย
อ่า
นี่ตรงนี้ก็อีกลานหนึ่งครับไม่ใช่อีกลานที่ว่ามันยาว ยาวมาอย่างนี้เลย ไป นู่นนะสุดยันนู่นเลยนะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็มีที่ล้างจานอีกจุดหนึ่งครับ
มีที่ล้างจานสองจุด
นู่นส่วนร้านอาหาร ข้าวกับน้ำที่อยู่ด้านนู้นเนาะเดี๋ยวเราเย็นๆค่อยเดินไปซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรเนาะ
อืม
นี่ถ้ากลางริมน้ำก็ได้บรรยากาศอย่างนี้เลย แล้ววันนี้จะมีใครเล่นน้ำเป็นเพื่อนเราไหมเนี่ย
เออวันนี้ต้องเหงาแน่เลยเนาะ <laughs> น้ำมันลงเหรอ
อืม
เมื่อเช้าเยอะกว่านี้นะ
อืม
เรือเรือเรือใบพาย
ไปดีกว่าเราไปหาข้างนอกไปหาที่เที่ยวแล้วก็ซื้อได้กินกันดีกว่าเนาะ ไปไหนคุณแก้ว
ไปเช่าเรือ เล่นน้ำ
เล่นน้ำ วันนี้ต้องได้เล่นน้ำ พายเรือเล่น เอ๊ะตรงนี้มันเป็นร้านค้าด้วยเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศร้านค้าไปให้เลยเนาะ
เออ ได้เลยไม่
แก้วไปติดต่อเดี๋ยวโต้ง ไปถ่ายรูปบรรยากาศเล่นๆนี่ครับบรรยากาศร้านค้าเป็นประมาณนี้เนาะ มีเครื่องดื่มขายมีอาหารตามสั่ง นี่ ก็มานั่งทานข้าวกันตรงนี้ได้นะ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย ค่าเช่าเท่าไหร่ อ๋อ
เอาตังค์เพิ่มก่อน
โอเค
ตอนนี้ก็ได้ ได้ไม้พายมาแล้ว พร้อม พร้อมใช่ไหม
จริงๆเขามีเขามีแบบเรือฟรีนะ
ฮะ เรือฟรีก็มี
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเช่าก็ห้าสิบบาทแล้วก็มาเอาไม้พายที่เขา
ใช่
ไม่รู้ว่ากี่นาทีแต่ก็เราก็คงเล่นไม่นานหรอก
ไม่รู้เออ ไม่นานหรอก
ถ้าจะนานก็มีเหตุผลเดียวไปแล้วกลับไม่ได้
<laughs> หุยพายจะพายเป็นปะเนี่ย
ค่าเช่าก็ห้าสิบบาทมัดจำร้อยหนึ่ง
อืม
ใส่ชูชีพก่อนลงน้ำทุกครั้ง
สีอะไรดี สีชมพูก็ได้เนี่ย
ชมพูเหรอ กรุณาสวมชูชีพก่อนลงน้ำ
แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
อืม
จะอ้วนเกินไป
โอเคพร้อม ดูดิคนเล่นน้ำตึมเลยอะแก
นี่
จริงๆไม่ต้องเช่าเรือแค่มาแช่น้ำเล่นน้ำน้ำตรงขอบๆแค่ประมาณเอวเอวผู้ใหญ่
จริงๆไม่ต้องเช่าเรือก็ได้เนาะ ใช่ เด็กๆก็เล่นนะ
เขายืน เขาที่เขายืน ไทย
ดูคุณต้องพายเรือ เปล่า ให้พี่ต้องพายเรือคนเดียว
ต้องเคยไปฝึกที่เชี่ยวหลานมา
เด้อ จริง พายตัวเอง มีเรือมาด้วย เดี๋ยวให้ดูเรือก่อน ฮะ <laughs> เขาดูชิวๆเนาะ เราก็ชิว เขาก็ชิว
จริงๆถ้าเขานั่งหลังอะมันจะบังคับง่ายกว่านี้ เย้
ให้ดูนั่ง
ไหนโชว์พายบ้างดิ
อ่า เราจะพายเข้าฝั่งแล้วนะคะ เออ
จะถึงไหมเนี่ย
ตัวหนักจัง ยกก่อน
บรรยากาศสวยดีเนาะ
ใช่
นี่ครับบรรยากาศเย็นๆห้าโมงเย็น คือจริงๆอ่ะถ้ารออีกหน่อยฝนไอ้แบบแดดแดดร่มกว่านี้ก็น่าจะดีนะยังไม่เลิก
ยังไม่เลิกเล่น เรายังไม่ยอม
เอาไม้พายไปคืนนะรู้สึกว่าร้อนได้ได้รูปแล้ว ยังไม่ได้หรอกจริงๆอ่ะ
<laughs> ไป โอ้เรือไปหมดแล้ว
อืม
ไปไปเรือเราเองแล้วกัน
เรือเราเป็นแค่ลอย <laughs> นั่งเหมือนเด็กยาอ่อน
อุ้ยมันก็เล่นได้อยู่นะ
เอาเอากล้องไปถึงน้ำแล้วเนี่ย อย่าลืมจับตรงนี้นะ เขาเป็นคนคอยบริการ
โอ้โห น้องว่ายน้ำเก่งเลย
เล็กก่อน
ไปตรงนั้นก็ได้
ลองเทเป็นเครื่องเรือให้
พี่ต้องเดี๋ยวเรือคว่ำนะ
ไม่คว่ำโหเหลือโคตรเยอะเลยเขาขึ้นไปนั่งยังได้เลยเนี่ย
หนูว่ามันจะคว่ำแล้วนะ เห็นไหมอ่ะ เหรอ
มันเป็นมันเป็นพิซซ่าไม่ใช่ขนมปังอ่ะเด็ก
สุกยัง อ๋อ
โอ้โหร้อนจีเลย จานนะไม่ใช่เบคอน
วันนี้คนต้องโชว์ฝีมือ <laughs> นี่ผลไม้ที่เรา ไป เมื่อวานเราไปเขื่อนมา
ได้เมลอน
ได้เมลอนมา
นี่รองท้องตอนเช้าประมาณนี้ไปก่อน
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวกินข้าวกันครับก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็คง
กินข้าวเสร็จก็คงเก็บของกันเนาะ
เดี๋ยวกิน ใช่เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เก็บของกลับบ้านแล้วครับโอเคกินกินรองท้องกันก่อนจะได้มีพลังงานจะพอไหมเนี่ย
ใช่ <laughs>
<laughs> โอเค
อ่ะลองท้องไปก่อน โอเคไปกินข้าว
เดี๋ยววันนี้ก็จบไปน้องก็เดี๋ยวเก็บเต็นท์แล้วก็กลับบ้านแล้วครับที่นี่ก็โอเคเลยเนาะ
โอเคเลยวันนี้ไม่มีคนละ
ใช่มันเป็นที่มันเป็นที่ยอดฮิตอยู่แล้วแหละ
อืม
ใช่ เรามาวันหยุดยาวด้วยแหละมั้งคนเลยเยอะหน่อย แต่ก็โอเคครับ ก็ฝาก ติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะรีรอบนี้อาจจะไม่ค่อย เดินไม่ค่อยเยอะหรืออะไรเนอะคนเยอะ
ใช่
ใช่ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันครับมันที่ที่ดังแล้วโอเคเลย
อืม
โอเค